สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันพี่เจ
ที่
เขาใหญ่
เขาใหญ่
<laughs> ใกล้ๆเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อน แล้วเราก็จะมีเมนูสำหรับเย็นนี้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อ่ะ มันเจ็บนะ
เบอร์เอามา
ตอนนี้คุณสิทธิโชคก็กำลัง <laughs> กางเต็นท์อยู่นะครับ
ยอด เสร็จแล้ว เต็นท์หลังนึง
เดี๋ยวเราหลังนี้เอาสีเหลืองเด้อกาง
สีเหลืองก่อนบ่
เออ สิได้ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด 5 ปีแล้วบ่ทันได้เอากางเทื่ออยู่
บ่ต้องกางหรอก เปื่อยเบิดแล้ว
<laughs> สงสัยเปื่อยไปแล้ว
โยนไข่แล้วบ่
แน่
โยนไข่
อันนี้บ่แม่นนอนเลย อันนี้สินอนแล้วกลับบ้านอยู่ บ่ต้องโยนไข่
เอาละ เสามันจะใส่เสามันอยู่นี่บ่
เสาอยู่ในหั่น เอาว่าสิมาฮอดให้มันหนาว มันคือฮ้อนเนาะ <laughs> นอนในเต็นท์นี่ฮ้อนเป็นระดายเด้อ บอกก่อน
กางไว้ซื่อดอก เดี๋ยวมันอยู่
กางไว้ซื่อนอนห้องแอร์ กางเอาพอได้ถ่ายรูปซื่อ เฮ้ย ยามคืนมันเย็น มันอาจสิเย็นอยู่
เย็น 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 โอ้ย หิมะตกพู้นแล้วหม่องนี้เนาะ
เนาะ
ธรรมดาเลย
หิมะยามเขาเผาอ้อย <laughs> อ่ะ ดำๆ ปลิวลง <laughs> เอาพี่เจช่วยพ่อนายดิ ฝึกกางเต็นท์
เอาเสานั้นเจ
เจเอาเสานั้น
ทำแบบพ่อนาย
อุ้ย มีด มีด
อุ้ย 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 เอาละ ต้องสอดใส่ห้วยมาเลย ตรงกลางเหมือนกันนะ อ๋อ มันพันในสอด มันในภูเขา โอเค เอาเสียบใส่ เสียบใส่ให้เขา เอาใส่
สอด มันกางคล้ายๆ อันนั้นละ กางอันคืออันหลังสีฟ้านั่นล่ะ เจเคยกางเต็นท์ไหม ฝึกไว้
ใส่ข้อต่อมันแน่น
ยางมันเริ่มอันนี้ละ ยางมันเริ่ม
ๆ เออ โค้ง เอา ยางมันยืด ยางมันยาวเลยนะ
มันต้องสอดก่อนว่าแม่นสินาย
มันบ่มีให้สอด เอาเชือกผูกเอา อ่ะ นี่ อย่าให้เป็นรูปเป็นร่าง คือบ่ซื้อเต็นท์แบบ เงินลงปุ๊บ มันกลาง เต็นท์โดเรมอนไหม เอาพี่เจไหม เอามา เอาจำไปก่อนนะมึง
อันนี้บรรยากาศระหว่างการกางเต็นท์นะครับ
ดันมา
มันต้องสอดก่อน
เนี่ย เห็นบอมันมีหม่องสอดอยู่ <laughs> เออ ถอด
เดี๋ยวเนาะ
สอดอันนั่นก่อน อันว่างไกลๆตีนมันว่ายังเกาะฮะ
ก็สอดกันเลย
สิหายใจออกมันสิปิดหูดัง
อ๋อนี่
เออ
มานะนะมันหลุดดันมาดู
ยางเริ่มเสื่อมแล้ว
โอ้ปวดย่อยเลยเดี๋ยวเอามาพี่เจก่อนพี่เจสอดมาเจไปมาฝั่งนี้ อันนี้มันต้องสอดพร้อมกันเท่านั้น ให้พื้นมันแข็งด้วยนะ
โอ้คือหูจะคว่ำใช่ไหม
ลูกไส้กันเฮียของเนาะเฮียของเปิดเนาะแล้วมันชูบ้านเขาบอกมันเอ็ดบ้านหกมันมาความมันดีใจก็ยังมีหน่อยโอ้ยดูแล้วก็จะยังอ้อมก็
เดี๋ยวดูไหม
โอ้โห
โอเค เป็นคนหูผู้ดีแล้วสิแกงหน่อไม้สู้กิน
เออเอาแซ่บๆเลย
แกงแซ่บๆให้ลืมบ้านลืมลูกลืมเมียเลย อันหมากะเฮาว่าซั่นบักเฟสนั่น
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้เอาเผ็ดบ่เนี่ย
เดี๋ยวแม่เอากางเกงให้ค่ะ เดี๋ยวติดกระดุมให้ค่ะแป๊บนึงค่ะ
<laughs>
อันนี้ตำข้าวเบื่อ
เอ้ายังเป็นหงบ่
เอาแก้วอะไรเนี่ยมาสิวะ
ไม่มีหลังกำลังหลับ
ไป
ไปหันข้างล่างเดี๋ยวผมคือล่างให้ว่านี้ นั่งมันสุดแล้ว
ใส่เบียร์ ซิมเบียร์ให้ฟัง
อีโยมันยังไม่ไปอาบน้ำ
ซ่องนั้นมันก็ซ้ำเอาว่าอีกแล้ว sorry sorry
นี่กล้องจามใช้กล้องแล้วบัดนี้
ชื่นใจ เอาลอง โอเค อ่ะ น้ำปลาร้าแล้วกันเห็นเขาก็ ชาน้ำชาน้ำชาตอนเช้า
เช้าๆต้องดื่มชา
คือความดีไหม ไม่ให้เขาให้ลูกกิน
ยัง
เล็กน้อยขอแค่เจียว
ป้าไปเอาอีฮิวป้าไปเอาอีฮิวไปอาบน้ำให้หน่อยมันไม่ยอม อยู่ในห้อง
เอากี่นาทีปะ
สัก5 นาที
โอเคเหลืออีกนาทีหนึ่ง
อีกนาทีหนึ่งเหรอ
อีกนาทีหนึ่ง5 นาที
6 นาทีก็ได้
โอเค
ข้าวข้าวข้าวไม่เลย
สูงกูสร้างน้ำ
เอาลืมมาตะไคร้มา
สร้างน้ำแห้งๆตอนนี้ ล้างถ้วยแล้วก็โดนละเด้
นี่จะใส่สิบตะไคร้วะเดี๋ยวแม่ว่านี่
อันนี้คือน้ำข้าวเบื่อ ใส่ลงไป
แซ่บ ตอนที่มัน ต้องคุยไปเลยมั้ง ตั้งแต่นี้ตะกร้าโป่งๆอ่ะมีเอาไปตากแดดตากแดด นี่ลงแล้วนะนี่ คลิปเรียวติ
ยูทูบ
โอ้ยเอาโทรศัพท์หนูไปไหนหนูยังไม่กดติดตามเลย พี่ดูทีวีไหม
เฮ้ยเกลือ จะใส่แป้งนัวหยิบเกลือ
อีกประมาณ15 วิ
โอเค
ซูมเข้านะ เอาใกล้ๆ เดี๋ยวมันเครื่องมันร้อน
ได้
ขี้ ไปห้องน้ำ
ไม่รู้ใครหายไปอ่ะไอ้จอมป่ะ
กินเบียร์เข้าไปปวดรถ โอ้ เป็นตาแซ่บพันละเจเนาะเลย
ครับ
จะเอาที่แบบเฉพาะนี้นะ
อืม อันนี้เอากี่นาทีปะ
1 นาที2 นาทีพอแล้ว
โอเค เอา1 นาทีครึ่ง
อันนี้น้ำปลา
ไข่เจียว ไข่เจียวสำหรับเด็กๆ
พอแม่หมูเรียกเด็กๆ ไอเจรีบตอบเลยเด็กๆ ลืมตัวว่าตัวเองยังเด็กเนาะ
ร้อนนะ ไปกินข้าวไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กินหรอครับ
น้องกินนมแล้ว
น้องกินนมแล้ว น้องกิน ต้องกินข้าวด้วย
ต้มไก่บ้าน แซ่บไปสามบ้านแปดบ้าน
ไก่บ้านจะไปซื้อที่ตลาด
หอม หอมดีเนาะ บ่แม่นหอมเล่นเลยเนาะ
ชิมดู
นัวจังก่อน ป๊าด อยากให้มาซิมเบิ่งอีหลีเอา ท่านผู้ชมมาเบิ่งได้นี่
บ่ได้เทถิ่มตัว
สุดยอดอีหลีเอา แซ่บอีหลีไง แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเอานี่ใส่พร้อมเลยนี่
เออ เอา
ยี่บักพริกใส่เนาะ
เอาพริก
เอาใส่เลยบ่
เอาใส่เลย
เขาต้องเปิดไฟอีกบ่
บ่ หม้อมันฮ้อนอยู่แล้ว
มันหอมเนาะ เนี่ย
พอแล้ว มันสิเผ็ดหลาย เด็กน้อยสิกินบ่ได้ เออ
เนี่ย โอ้ย เอาเบิ่งว่า มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ พ่นมา พูดอะ อ๋อ
ต้มยำไก่
เออ สุดยอดเลยเดียว เอามาเลยครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าให้อยู่บ้านพี่ลีกี่วัน ป๊าป๊าให้อยู่
10 วัน 10 วัน 10 วัน
จริง เอาจริง
10 วันจริงๆ จริงๆ เดี๋ยวมีอันนี้พร้อมเลยที่เด็ดนี่ ฮะ
เอาไป
ตำอยู่บ่ จังหน่อยเนาะ ทุบๆ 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 ว้าว แซ่บ
เอาพ่อไปเปย์เจ้าแหลก
พอแล้ว
เออ
ตำ
หยาบเนาะ มีที่เด็ด
ที่เด็ดเยอะ เอาสากจุ่ม
ครับ อยากเอาล้างวันอ่ะ อยากอยู่บ้านพี่ลีล้างวัน
งั้นฮิวก็ไม่ต้องไปเรียนแล้วนะ
อยากเรียน
นิโก้ นิโก้มาเรียนกับพี่ลีไหม
จะปิดเทอมแล้วเหรอ
ใช่
แต่ตำหอมตำกระเทียมใส่มันหอมเลยมึงไง
มาเรียนกับพี่ลีไหม
มาเบิ่งนี่ที่เด็ดเลยเห็นปะ ล้างครกก่อน น้ำล้างครก
ไม่อยู่บ้าน
มึงเนี่ย
อยู่บ้านพี่ลี
ตำพริกหอมใส่มึงเนี่ย ว่ามันน่าสีสันเพิ่มขึ้นมาเลยนะ ชัว นะน้ำล้างครก
ล้างโคกไว้จะได้ตำบักฮุ้งตำบักทั่วไอ้ปอหอดใส่แล้วหมู
จมูกคือตัวหาเลย ที่โดน
เพราะว่าคันตำถิ่มไว้มันสิเซ็ง
งาน
ผมไม่กินทีเดียวสุดยอดเลย
แซ่บบ่
บักโนดมายังเหี่ยว ก็หามันหรอบ่
อืม
นี่หวาน
งือนี่ฮ้อน <laughs> เฮ้ยนัวแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ เออ เนาะ
อืม
ใส่ไปเลยว่ามันแซ่บบักหน้าบักเบอร์
<laughs> ใส่บักเบอร์
ซ้ำหนาเนาะโอ้แบบ สุดยอดเดียว เนื้อต้มเอาผู้ใดผู้นวดบ่
โทรถามเบิ้งผู้ใด
มื้อนี้เขามีเมนูอย่างแน่อันนี้ต้มยำ
ต้มไก่
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้าน
อืม
มี แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
นี่
โชว์แกงหน่อไม้ นี่พี่น้องแกงหน่อไม้อุ้ย
ดูนะ โอ้ยจะเสียบเลย
จะแซ่บเดี๋ยวเขาสิตำบักทั่วตำบักแตงเอ้ยตำบักทั่วตำบักหุ่งอีก
เออมี แม่มีปลาเผาอีก
มีปลาเผาอีกเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาเผาตัวละเกือบ3 โล
ไอ้นี่ยังไม่จอดกินน้ำเลย
สุดยอดเลยนะ เอ้าเดี๋ยวค่อยแยกกัน
เออ
เอา
ผู้ดีชิมผู้ดีชิม
ซิม
นางเอกช่องชิมก่อน
หันหน้ามาเป็นไง แซ่บปะ
แซ่บหลาย
เออ
เออเธอมันใส่ปลาร้าไม่ได้ต้มยำ
อันนี้
มันยังไม่เค็มแหม
พอแล้วเดี๋ยวค่อยเอาแยกให้เอา
มันร้อนอยู่มันยังไม่รู้ไอ้นี่หรอก
อ่ะพี่เอา
ถ้ามันเย็นแล้วมันจะรู้ว่าเค็ม
โชว์ สุดยอด
เอามาน้องมาเป็นเพื่อนกันของพี่ได้ไหม
มาเสียยังมาเสียตำบักตัวนะ
นี่พา
มาเชียร์ตำบักตัว
เบิ่ง
กี่นะ
ปาด
ในช่องวะ อันถ้ากันทายลงช่องบอกผู้หนึ่งกับเว่าสวนกัน อยากกันเว่านะ
สุดยอดทีเดียว
คือถอนหรืออะไร
ผู้ใด
ลูกฉันเอา
ได้ไปเป็นผัวนี่สำบายเลยเด้อนี่
หากินอย่างเดียว
เออ ตำกระแซบ ก่อนใส่ผงชูรสให้ทายอยู่บ่
สุดเหลืออยู่เลยจ้ะ
ไอ้แนวอันนี้มี
เดี๋ยว
หลายอยู่
ค
บอกว่าสุดเหลืออยู่เดี๋ยว
รัวพ่อใหญ่วิทย์โอ้ยแบบ บรรยากาศคึกคืนนี่เลียวเนี่ยลมหนาวมากแล้ว ใส่เต็มที่เลย
มันจะสุดเหลือต่อ
ไทยโหลดเขาก็บอก FC ยาดามามักไผมักมัน
เนาะ
เออ
ใช่หลายเสียบหลาย
เออใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย
พูดนะข้อเดียวกันได้สองคน ข้อของสุรส
กินก็เสียบกินเสียบ
เออ กินบ่แซ่บกินเฮ็ดหยัง
เออกินว่าแซ่บกินยังทันผู้ชมเอ้ยฟังเอาเด้อ จัดเต็มจัดเต็มข้อเดียวกันได้สองคนนี่เบิ้งหุ่นอรรถนี่
เหี่ยว
เออกินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่ายดอก
เนาะ แมน พวกกินข้าวบ่แซ่บจอยลงจอยลงนี่มีแต่สิตายได้แบบนั้นเนาะ
เออ
ว้าเครื่องครบสูตร ยังหวงเครื่องมันบ่เวลาตำ
เดี๋ยวหัวเครื่องแมน
บักน้ำอ้อย
นี่ มีแกงมาไหมพร้อมเลย อันนี้ โอ้ยต้มไก่บ้าน สุดยอดหอม
ตักไหมเงา
ฮะ
ตักไปไหม
อะไรวะ
ตักเดี๋ยวเขาตักเอง
กินใส่หน้าบ้านบ่เดี๋ยวตำบักหุ่งมาแล้วอยู่
เดี๋ยวกินหน้าบ้านหน้าบ้านก็ได้ตัว
กินน้ำว่านก็ได้
เออกินเตียงอ่ะมันห่ม
เล็กน้อยกินเลยล่ะ
อิ่มแล้ว
มันยากเลยนะ
น้ำตาลปลูกได้หนู
อันใหญ่จ้ะ
อันนี้เห็นปะ
เอาก่อนที่ตำนี่มีน้ำปลาร้าพร้อมเอาพอไง
จานซ้ายก็ได้
เอากันแดดด้วย
มีน้ำปลาร้าด้วย
น้ำปลาร้าก้อนตำ
เออ <laughs> แซ่บซื่นใจ
ชื่นใจ
ตามแซ่บได้บ้างไหม
อันนี้น้ำตาลเด้อพี่น้องว่าเป็นแป้งนวดเด้อนี่เด้อ
เอาก็ติดไปแก้วเดี๋ยวก็ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ก็มันมีเชื่ออยู่แล้วตอนเมื่อคืน
ไม่เชื่อแต่เมื่อคืนกินข้าวเดียว
เมื่อคืนกินฮอตจังม่วงแล้วเมื่อคืนอ่ะตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ป้าเนาะ มารับลมหนาว อยู่ฟาร์มน้ำทับผู้ใดสิมาก็ได้เด้อครับ ยินดีต้อนรับทุกคน กางเต็นท์เสียผู้ละ50 บาทแค่นั้นแหละ กางอยู่ทั้งบ้านพร้อม เอา
ว่า50 บาทกับเบียร์คนละขวด
ให้นางเอกชิมนั่น
จะชิมไหม
ห้ามเอาปลาร้าครับไอ้ยังก็ ไก่มันเลย
ปลาร้าครับน้ำปลา
เป็นไง
นิดเดียว
เดี๋ยวให้พี่พ่อใหญ่ใส่ให้ดีกว่าเนี่ย
พอแล้วโอ้
โอ้
ย
ยเดี๋ยวแล้วโอ้ยอามเอ้ย
มันเค็มเลย
ได้ไม่เค็มไม่เค็มพอดี
หันหน้ามาด้วยตำอ่ะ
อย่าง
เออ
ใส่
เฮ็ดหยัง
ใส่ปลาแดกอีกโอ้ยสายแสบอ่ะ
อืม
เป็นไง
เค็ม
ไม่เค็มอร่อย
โอ้ยมุมสวยเลยพ่อใหญ่ ไม่ต้องใส่แสงเลยเนี่ยเออ
แสงดีมองหันแสงดี อุ้ยอุ้ยความ
อะไรอะอะไรสีฟ้า
มาเด้อบรรยากาศแบบเดียว
อะไรคือสีฟ้า
เป็นไงหายยัง
ลูกอมเหรอ
พูดนะ
ทิ้งไปแล้วก็น้องว่าน้องไม่กินแล้วแม่เลยทิ้งไปแล้วอ่ะ
ไป เดี๋ยวไปหากับเขากินกันอยู่หน้าบ้าน
ตามตัว ผมคั่วแล้ว
นั่งจิบเบียร์
พี่น้อง
เนี่ย เฮ็ดกับเขาเนี่ยก็เบิดไปเด้4 ขวด
เนี่ย
แซ่บ
เพื่อนก็ลิ้นเก่ง
แซ่บแซ่บ
ฉันได้เจอไม้งาม
ความสุขหาได้ที่นี่เลย
เมาแล้วนะ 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 ไม่มีคนสนใจเลยเหรอ
อ้าว ชนแก้วเพื่อน